โรคไบโพลาร์คือโรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้วที่ผู้ป่วยจะมีความผิดปกติทางอารมณ์เปลี่ยนไปมาสลับกัน คือดีมากกว่าปกติและก็อารมณ์ซึมเศร้า และยังพบว่ามีประชากรทั่วไปป่วยด้วยโรคไบโพลาร์ถึงร้อยละ 2-5% สาเหตุของโรคเช่นพันธุกรรมที่ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ เนื่องจากพบว่าผู้ที่มีบุคคลในครอบครัวป่วยด้วยโรคนี้ หรือโรคจิตเวชอื่นๆ มีโอกาสสูงที่จะป่วยเป็นไบโพลาร์มากกว่าบุคคลทั่วไป หรืออาจจะเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของสมอง โดยมีสารสื่อประสาทที่ไม่สมดุล และจากสภาพแวดล้อม เช่น การเลี้ยงดูในวัยเด็ก ความเครียดในชีวิตประจำวัน จะกระตุ้นให้โรคแสดงอาการ และรวมถึงโรคบางอย่างเช่น ความผิดปกติของไทรอยด์ฮอร์โมน อาการของโรคไบโพลาร์ผู้ป่วยจะมีอารมณ์แปรปรวน ระหว่างอารมณ์ดีและอารมณ์ก้าวร้าวผิดปกติ กับอารมณ์ซึมเศร้าผิดปกติ โดยไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใด ๆ ในช่วงที่อารมณ์ซึมเศร้า ผู้ป่วยจะมีอารมณ์ เบื่อหน่าย ท้อแท้ อ่อนเพลีย ไม่อยากทำอะไร และมองทุกอย่างในแง่ลบ และผู้ป่วยบางรายมีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตาย และนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้จริงๆ และในช่วงที่อารมณ์ดีและก้าวร้าว ผู้ป่วยมักมีอาการดังนี้ จะรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ และมีความสามารถมาก พูดเร็ว พูดมาก พูดไม่ยอมหยุด ผู้ป่วยจะนอนน้อยกว่าปกติ และไม่มีอาการเพลีย มีความคิดแล่นเร็ว มีหลากหลายความคิดเข้ามาในสมอง และมีกิจกรรมมากผิดปกติ บางทีอาจจะลงมือทำจริงๆ แต่มักจะทำออกมาได้ไม่ดี สมาธิสั้นลง เปลี่ยนแปลงความสนใจเร็ว อยู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องพูด หรือทำอย่างรวดเร็ว ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ง่าย การตัดสินใจเสีย เช่น การใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย การทำเรื่องเสี่ยงอันตรายผิดต่อกฎหมาย และไม่ยับยั้งชั่งใจในเรื่องเพศ นอกจากนี้ในผู้ป่วยบางราย อาจมีอารมณ์หงุดหงิดก้าวร้าวจนถึงขั้นทะเลาะและทำร้ายร่างกายของผู้อื่น ในบางรายที่เป็นมากๆ อาจมีอาการของโรคจิตร่วมด้วย เช่น ได้ยินเสียงและเห็นภาพที่ผู้อื่นไม่ได้ยินและไม่เห็นด้วย การรักษาโรคไบโพลาร์ รักษาโดยการใช้ยาเป็นหลัก และในผู้ป่วยบางราย แพทย์อาจจะมีการแนะนำให้ทำจิตบำบัดร่วมด้วย และโดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะหาย และสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติภายใน 2-8 สัปดาห์ แต่โรคนี้มีอัตราการเป็นซ้ำสูงถึง 90% เพราะฉะนั้นแพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยกินยาต่อเนื่องอย่างน้อย 2 ปี หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่เคยเป็น และความรุนแรงของโรคในครั้งก่อนๆนะคะ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่มีเพื่อน มีญาติ มีคนในครอบครัวที่กำลังป่วยด้วยโรคนี้อยู่ อยากให้เราทำความเข้าใจและเห็นใจเขาให้มากๆนะคะ และเราต้องเข้าใจว่านี่คืออาการป่วยชนิดหนึ่ง ไม่ใช่นิสัยที่แท้จริงของเขานะคะ